เพื่อนเรามาเล่นเกมนี้กันนะไม่ชื่อว่า Roblox physics อะ เกมอะไรไม่รู้นะแต่เราโหลดมา เพราะมันน่าเล่นไง ตัวนี้เฮ้ยน่าเล่นแต่มันก็น่าสนุกนะ น่าจะสนุกแหละทุกคน อันนี้อะไร slow motion เหรอ นี่ไง slow mo มันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนโทษแบบ epic epic จัด epic แบบ โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห โคตรน่าเล่นเลยทุกคนแบบโอ้โหเลยอ่ะ โอ้โห อ่าฮะเอ็นเห็นคุณเห็นเอ้า ไงกด slow-mo โอเค ปิ้ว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  เกมอะไรไม่รู้นะทุกคน ยังไม่เคยเล่นเลยแต่เคยเล่นในไอดีนั่นน่ะ เคยเล่นครั้งเดียวเองแบบตอนเช้าก็จะเรียนนะทุกคนแล้วก็เล่นไปถึงเที่ยงอะ เกมนี้ไม่เคยเล่นเลยนะทุกคนไม่เคยเล่นมาก่อนแต่แค่เคยเห็น เนี่ยทุกคน มันคือแบบอะไรเนี่ยมันจะไม่เป็นหรอก ถ้าคนแบบเล่นไม่เป็นก็จะแบบเหมือนผมนั่นแหละที่เพิ่งเล่น มาเริ่มเลยนะครับ มันก็อยากเล่นนะ โอ้ข้างล่างเสียวขวาเลยแหละ โอ้โห Teleport to the top ปิง เซลพัน นี่แล้วทุกคนเฮ้ย <laughs> เกือบได้แล้ว อันนี้มันแบบ เฮ้ย เนี่ยทุกคนไม่ต้องเดี๋ยวแบบนี่มันเขาเล่นนี้กันเข้าใจไหม เข้าใจไหมเด็กๆนั้น เขาเท่าตัวกัน เออ นี่นะนี่นะ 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 ก็นี่แหละนั่นที่บอกไปมันก็จะเล่นเลยแป๊บนึง เดี๋ยวเรื่องเฮเลส เขาบอกเล็ก ทุกอย่าง นี่ทุกคน ไม่รู้ไม่เคยเล่นแบบพีเลสเลยนะทุกคน เฮ้ย เฮเลสแบบนี้นะคนไม่เคยเล่นแบบพีเลส นี่ทุกคนเฮเลส มีคนนั่งอยู่หาดทรายด้วยเอ้ย เอาโอเค slow motion อันนี้คือ slow motion อยู่นะทุกคน แต่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เอ้ย เกมนี้มันแบบ epic เกินอะกับนั้น เอ้าโอ้โหไม่น่ากด slow-mo เลย slow-mo ไม่กดละเอ้ย push เอ้า ทุกคน นั่นมันปืนเหรอ อะไร push bye bye <laughs> อันนี้ก็ต้องกดเลขหนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นแบบคำว่า push เนี่ยข้างล่างอ่ะ มันต้องอย่างเงี้ยทุกคน เอ้ยอันนี้คือแบบ obby นะทุกคนสมมติว่าตรงนี้มันเป็นแบบ โอ้ยไม่อ๋อมีพันเซลอยู่พันเซล ถ้ากดพันเซลมันต้อง กด slow-mo ด้วยนะ นี่นี่นี่ นี่ นะทุกคน มันต้องกดอย่างนี้แหละแต่ไม่ค่อยเล่น มันก็เล่นยาก อยู่นะ นี่นะโอ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งลงไปข้างล่างนะ slow motion โอ้ย slow motion ว้าวว้าว ไม่เอา ซึ่งมันก็เล่นสนุกด้วยแหละ คือแบบความที่มันสนุกอะทุกคนตะกี้ค้างเป็น ค้างนะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยได้พูดนะ My name, my eyes, I am mama. My name, my eyes, I am Rama. My ไม่เอา ร้องเพลงไปก่อนนะ คือมันก็เล่นไม่เป็นแหละด้วยความที่เพิ่งเล่น นี่ บ๊ายบาย คนชั่ว แก๊ปฮุกอันนี้คืออะไรอ่ะเขาใช้งี้เหรอ ไม่ <laughs> ไม่นะแขนติด <laughs> ใช้ไงใช้งี้เหรอโอ้ แก๊ปฮุกก็ว่าทำไมชื่อแปลกๆเอ้ยเดี๋ยว ทำไมแขนมันแบบแขนมันแบบ เขียนติดเขียนติดเอ้ย โอ้โห แล้วก็ไปเช่นเคย นี่ทุกคนเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะทุกคนมันใช้งี้หรือเปล่านะ เราก็ไม่รู้เพราะเราเพิ่งเล่นนะ นี่ทุกคนใช้งี้หรือเปล่าโอ้ใช้ได้จริงๆด้วยทุกคนมันก็น่าจะใช้เอ้ยอย่าเพิ่งไปนู่นเอา พอได้อยู่ใช่ไหมโอเค bye bye โอ้โหดูบรรยากาศสิครับทุกคน น่าจะต้องดิ่งลงมาตรงนี้ แหละ เดี๋ยวมันขึ้นไงอ่ะโอ้โหเกมค้าง เกมดี เกมดี เกมดีเกมดี เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเต้นรำครับทุกคน เฮ้ยทำไงเฮ้ยเดี๋ยวยายแมงมุมติดหน้า เฮ้ย เป็นไม่ได้ครับทุกคน 0.0000% ที่จะทำแบบนี้ได้ นะครับทุกคน ความลงง่ายจังเลย เอา My name my name my arm เดี๋ยวเอา โอเคมันจะเดินไม่ค่อยได้นะไม่รู้เป็นไร โอ้ย ไม่จะโวย ซิว แปซิฟิกแปซิฟิก โอ้ยแม่จะโวย ไปคันหัวทุกคนรอแป๊บนะคันหัวโอเค คันหัวแกเป็นไรวะเนี่ย โอเค คันหัว My name, my ass are in the mess. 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 พี่แก๊ปเผ็ด อู้อู้อินนอยาแล้วก็ดอย อู้หู นอยปะเดปะโด อู้หู ยาปะเดปะดอย หูหู ช่วงนี้เราเงียบไปหน่อยนะเพราะว่าเกมมันค้างนะทุกคน มาแล้วแต่ยี่ไปแบบ นะทุกคน เกมมันค้างอยู่นะ มันสนุกแหละ <laughs> ทำไงไม่รู้แบบนี้นะทุกคน ก็จะเงียบไปหน่อยนะ เหมือนบางกาวว่าจะวิ่งเลย มัน 相信相信相守西说，影响流浪间，树叶我的帮到，我忘到心心心心心心心，心心间，是我的帮到，我บางเจ้า心相相信，相信说。你会多当间，是我的忘掉。ทุกคนรอให้คนมาตบนะแล้วเขาก็จะทึ่งในความสามารถเราเลย ไม่รู้เราเล่นไม่ค่อยรู้แต่เราเคยเล่นนะ มันก็เลยแบบชำนาญอยู่แหละ ชื่อเกม Roblox พาซิกนะอย่างที่เราบอกตอนแรก มันจะเล่น เอ้ย เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่ง พยายามเป็นพาเราดีนะ เดี๋ยว แก๊ปสิ เอา ทุกคน เราว่าเราเอา slow-mo ออกดีกว่านะ ถ้าไม่เอา slow-mo ออกมันจะยิ่งแข็งกว่านี้นะทุกคน เอ้ยเดี๋ยว โอเคเดี๋ยว พันเซลช่วยหน่อยพันเซล พันเซลช่วยหน่อย อุ้ย อุ้ย ทุกคนมันค้าง ไม่น่าไปยุ่งกับไอ้คนพวกนั้นเลยโอ้โหนี่มันที่น้ำสนามสีม่วง เซลพัน เซลพันเซลพัน พันเบาๆ เฮ้ยเดี๋ยวไปแล้ว ยังไม่มีใครรู้เลยว่าข้าเป็นคนที่ไร้มารยาท ฮ่าฮ่าฮ่า มาสิ เซลพันทำไมใช้งานไม่ได้อะ เซลพันเซลพันเซลพัน เมาค้างวะเนี่ย งั้น reset ตัวก่อนเลยแล้วกัน เซลพันสิ หรือว่าใช้ครั้งเดียวอะ โอ้โห ทุกคน คือเรามีอะไรจะบอก มันใช้เซลพันไม่ได้ทุกคนหรือว่ามันต้องใช้ slow-mo ด้วยแล้วเนี่ย ไม่ ทุกคน สงสัยเราต้องออกเกมแล้วแหละ มันแบบ ช้า รอแป๊บนะทุกคน หน้าจอมันจะดำๆหน่อยนะงั้นก็รอแป๊บนะ เพราะว่าหน้าจอมันดำๆเพราะว่าใช้ของ OBS นะ รอแป๊บนะทุกคน นี่เข้ามาละ โอเคทุกคนเราก็ มาเล่นกันต่อเลย ทุกคนมัน สโลโมเหมือนเดิมแหละ มันก็จะได้ใช้เซลฟันด้วยเพราะว่าถ้าออกไปแล้วมันก็จะได้เซลฟันไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทุกคน มันเป็น slow-mo สิ ใช้สมาร์ทได้อยู่ใช่ไหมโอเคใช้สมาร์ทได้อยู่ นี่ไหนดิ ชิงช้าไปไม่ได้ ต้องให้ผักด้วยชิงช้าไม่งั้นไปไม่ได้ ถ้าขึ้นแรง เสียวพันไม่ได้ คน คือมันอยากเล่น แต่ ความอยากเล่นมันกำเริบ ไป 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 My name, my eyes, I how much นีโม่นี่หว่า นีโม่อิว สโลแกนนีโม่ข้าวมันไก่ ขึ้นไปอยู่บนนั้นซะเจ้ารักมะม่วง เอาขึ้นไปสิ ขึ้นไปสิเจ้าตัวรักมะม่วง ไม่ขึ้น เอาแกเฟล ขึ้นไปเหมือนชิงช้าไอ้รากมะม่วง กว่าจะยอมขึ้นไปเหมือนรากมะม่วง ทำไมมันใช้งานไม่ได้เลย โอ๊ยแต่ยิ้มมันได้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน is going on Spider-Man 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 อันนี้เราเพิ่งเปิดช่องนะก็เลย พูดมั่วๆหน่อย มันก็ต้องเล่นต่อแหละเพราะว่าเราเพิ่งทำนะ เราจะเรียนต่ออีก13โมงนะทุกคน แต่เราก็จะเล่นแบบนี้แหละเพราะว่าเราเป็นมือใหม่หัดเล่นเอ๊ะไม่ใช่มือใหม่มันเราจริงๆแล้วเราเป็นมือโปรนะ แต่เรา หัดทำ OBS ไงแบบหัดทำ YouTube อะ เราก็เลยไม่ค่อยเก่งเรื่องทำ OBS นะ โอ้ย นี่ทุกคนแต่จริงๆแล้วเราเป็นมือโปรนะ ไม่มีอะไรจะพูดละงั้นก็กลับสวัสดีเองเพียงเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบาย บุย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  บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายปิ้ว